ตรูพืชได้ดีกว่า ช่วยให้พืชมีรากฝอยยาวและแข็งแรงกว่าพืชที่ไม่ได้ใช้ ไม่ต้องใช้สารจับใบ สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์ plus 100
สารสกัดต้องพลัดร้อยต้องพลัดร้อย
ครับคุณผู้ชมครับช่วงพลัสร้อยออนทัวร์ของเรานะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับด้านหลังผมนี้คือแม่น้ำโขงครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือประเทศลาวครับประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนะครับพลัสร้อยของเรานั้นมาอยู่ในหัวอกหัวใจของพี่น้องเกษตรกรที่นี่แล้วครับผมนะฮะเอามาใช้เกี่ยวกับนะครับถั่วแขกนะฮะถั่วแขกนั้นเห็นบอกว่าของลุงนะฮะเรียกว่าลุงแดงกับลุงป้ามูลนะฮะลุงแดงกับป้ามูลนะฮะซึ่งได้โทรศัพท์ไปบอกเรานะฮะเราก็เลยรีบเดินทางมาเพื่อที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านหรือแฟนรายการของเรานะฮะได้ชมกันว่าพลัสร้อยนั้นช่วยพี่น้องเกษตรกรได้จริงหรือเปล่าวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมไปพบกับลุงแดงแล้วก็ป้ามูลกันเลยครับตามมาเลยครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมนะครับอยู่ท่ามกลางเรียกว่าไร่ธรรมชาติมากๆเลยนะครับอยู่ไร่ถั่วแขกครับวันนี้นะช่วงพลัสร้อยออนทัวร์ของเรานะครับผมเดินทางมาที่อำเภอเชียงแสนฮะจังหวัดเชียงรายนะฮะที่อยู่ข้างๆผมนี้บุคคลท่านนี้นะฮะเรียกว่าเอาพลัสร้อยของเรามาใช้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยพร้อมๆกันเลยฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีทั้ง3ท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเนาะสวัสดีเนาะเหนือจริงๆเลยนะที่นี่นะ
ครับเหนือจริงๆเลยครับ
อากาศหนาว อากาศหนาวเนาะอันนี้คือคุ
หนาวครับ คำยวงครับ
ณคำยวงหรือเรียกง่ายๆก็คือ
ชื่อลุงแดงครับ
ลุงแดงลุงแดงอันนี้ป้าคำมูลเรียกง่ายๆคือป้ามูลเนาะ
ป้าคำมูลเจ้า เจ้า
นะครับอันนี้ก็คือ
อาทิตย์ครับ
คุณอาทิตย์คุณอาทิตย์นี่คือเป็นผู้ที่เอาพลัสร้อยมาแนะนำให้กับลุงแดงได้ใช้ป่ะฮะ
ครับครับ
นะครับก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ว่ารู้จักพลัสร้อยก่อนนะฮะก็เลยเอามาใช้คือเชื่อเลยหรือเปล่าฮะลุงแดงเอามาให้ใช้เนี่ย
เจอครับ
เชื่อเลยเหรอ
ครับครับ
อ้าวนะครับคนฉีดอยู่คนนี้เนาะคนฉีดคนนี้
เจ้าเจ้า
คนเก็บตังค์อยู่ไหนอะอยู่นี่เลยใช่ไหมอ๋อคุณผู้ชม
ธนาคาร
ธนาคารนะฮะเป็นเรียกว่าเป็นผู้ว่าเขาเรียกว่าเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งครอบครัว <laughs> นะฮะเอาละฮะคุณผู้ชมครับเรามาเจาะลึกกันเลย ลุงแดงครับ
ครับ
ผมถามนิดนึงนะฮะที่นี่ลุงแดงทำถั่วแขก
ครับครับทำถั่วแขกมาผมทำมา10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วใช่ไหมฮะ10 กว่าปีแล้ว ทำมากี่ไร่ฮะทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่เนี่ยโอ้เห็นเป็นเวิ้งเลยนะ
ประมาณสัก5 ไร่นะครับ
โอ้5 ไร่ฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วเอาพัดร้อยมาฉีดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงบ้างลุงแดง
มันเกิดให้มัน ฟักมันยาวแล้วก็
ฝักมันยาว
มีน้ำหนักด้วยครับ
ผมขออนุญาตเด็ดสักฝักสองฝักได้ไหม
ครับ
คุณผู้ชมรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะเด็ดให้ดูนะด้านหลังนี่เองนะฮะ อย่างนี้ เอาละครับมาดูกันเนาะนี่อย่างนี้เลยอย่างนี้ฝักเป็นไงฮะอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ฟักยาวครับ
ฝักมันจะยาว
ฟักสวยครับ
ฝักจะสวย
และเขียวด้วยครับ
มันจะเขียว
เขียวจะเงาขึ้น
มันเขียวแล้วมันเงาโอ้นะใช้พัดร้อยเนี่ยนานหรือยัง
กำลังใช้ปีนี้เนี่ย
ปีนี้ปีแรกแต่ว่าอันนี้คือกี่เดือนละอันนี้กี่เดือนละถั่ว
สอง
2 เดือน แสดงว่าตั้งแต่เริ่มให้พี่อาทิตย์เอามาให้คุณอาทิตย์เอามาให้ใช้นี่คือตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยแรกๆเลยเขาเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่แรกขึ้นมาเลย
ครับ
นะฮะคือเวลาฉีดเข้าไปฉีดไปกี่ครั้งละทั้งหมดเนี่ยฮะฉีดไปกี่ครั้ง
ประมาณสัก3 ครั้งนะครับ
3 ครั้งนะฮะคุณผู้ชม3 ครั้งละนะครับฉีดช่วงกี่โมงฮะลุงแดง
ผมฉีดตอนเช้าครับลูกเจ้ามาผมฉีดเลย
อ๋อตอนเช้ามืดมาฉีดเลย
ครับ
นะฮะอ๋อ
ประมาณ8 โมงป่ายนี่ผมก็ย่างฉีดแล้วครับ
แล้วลุงแดงใช้ไปเยอะป่ะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่
ประมาณ2 ช้อนครับ
2 ช้อนนะคุณผู้ชม2 ช้อนแกงเนาะ
ครับ
2 ช้อนแกงก็ประมาณสัก10 ซีซี
ครับ
10 ซีซีต่อน้ำเท่าไหร่
1 ลิตร20 ลิตรครับ
อ๋อ20 ลิตรหรือ20 ลิตร
ครับ
น่าประมาณนั้นนะฮะก็คือ20 ลิตรก็คืออัตราเนี่ยนะครับ20 ซี20 ลิตรต่อ plus 100 10 ซีซีก็คืออัตรา2 ต่อ 1นะคุณผู้ชมนะฮะน้ำ2 plus 101แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คืออย่างที่บอกเคยเจออย่างนี้ไหมฮะปลูกมา10 กว่าปี
เคย
เคยครับ
เป็นไงมัน
ปีนี้เป็นปีแรกครับที่
ปีแรก
มาทดลองนะครับ
ปีแรกที่เอาพัดร้อยมาทดลองเนาะ
เจ้า แต่ก่อนมันฟักมันจะสั้น
ฝักจะสั้น
เจ้า
ไม่ได้ยาวอย่างนี้
ครับ
แล้วเป็นไงฮะคือเนื้อในนี่เดี๋ยวหักเลยเนาะ
ครับ
หักดูโอ้โหคุณผู้ชมครับ เนื้อจะค่อนข้างแน่นมากตัวนี้เห็นบอกว่าเอาไปขายเนี่ยตอนนี้เนี่ยกิโลกรัมละเท่าไหร่
12.50 บาทเจ้า
12.50 บาท
เกรดสำหรับเกรด A ครับ
สำหรับเกรด A โอ้มีเกรด A เกรด B ด้วย
เจ้า
แล้วอันนี้เนี่ยเอาไปขายที่ไหนครับเนี่ย
ขายที่บริษัทครับ
ที่บริษัท
บริษัทเชียงใหม่ครับ
บริษัทเชียงใหม่แล้วเขาเอาไปขายที่ไหนฮะตลาดไทย
ไปญี่ปุ่นเจ้า
ฮะ
ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นคนไทยได้มีโอกาสกินไหมเนี่ยป้า
มีโอกาสเจ้า
โอ้คนไทยไม่มีโอกาสกินนะคุณผู้ชมเนี่ยครับเห็นบอกว่า คนบริษัทมาซื้อเนี่ย เอามาตรวจเขาต้องตรวจก่อนคือ
ตรวจเจ้า
สินค้าจะต้องส่งออกนอกเนี่ยต้องตรวจก่อน
เจ้า
ว่ามีสารเคมีตกค้างหรือเปล่า
เจ้า
จริงไหมฮะ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามาตรวจแล้วเป็นไงฮะ
มันมีสารตกค้างเจ้า
ไม่มีสารตกค้างเลย
มีครับ ถ้ามีสารตกค้างเพิ่นก็ต้องทำลายครับ
ต้องทำลายเลย
ทำลายทิ้งเลยครับ
นะฮะโอ้โหเนาะนะครับนะพี่ที่ลอง เล่าให้เราฟังหน่อยว่าเอามาให้ใช้เนี่ยแสดงว่ามั่นใจแล้ว
ครับ
ใช้กับอะไรก่อนพี่อาทิตย์เอง
ผมก็ ใช้กับมะละกอสวนของผมก่อน
อ๋อมะละกอเนาะ
ครับก็พันธุ์ฮอลแลนด์แท้เนี่ย
ลุงแดงเคยเห็นมะละกอเขาไหม
เคยครับ
เคยเห็นใช่ไหมมันเป็นไง
เพราะมันถึงสีมันก็ถึงงามครับ
สีมันงามใช่ไหม
เจ้าสีงาม
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวอย่างนี้เนาะนะฮะพี่อาทิตย์ก็เคยใช้กับมะละกอมาตัดว่ามันใช้ดีก็เลยเอามาแนะนำให้กับลุงแดงกับป้ามูลเนี่ยได้ใช้กับแปลงถั่วแขกตรงนี้
เจ้า เจ้า เจ้า
ครับครับ
แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะเอาละสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ยังไงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมอยากให้ลุงแดงกับป้ามูลนะฮะพาผมไปชมข้างในหน่อยพาคุณผู้ชมไปชมข้างในหน่อยฮะคุณผู้ชมว่ามันเกิดการอะไรขึ้นเกิดเรียกว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นกับที่นี่นะฮะว่าใช้พลัสร้อยไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
เจ้า เจ้าเจ้า
เนาะนะฮะแล้วก็มันดียังไงนะฮะออกดอกเนี่ยไปวิเคราะห์กันในสวนเลยฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับไปพากันไปดูนิดนึงครับ
ปาล์มยางพาราก็ใช้ได้เต็มที่ช่วยลดต้นทุนที่มีอย่างที่ใจต้องการเกษตรกรยิ่งกว่าถูกหวยสารไข่โตสารแรงรวยช่วยให้ทุกอย่างดังฝัน
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมา ท่ามกลางที่ว่าดูเดินกันมาตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะ
ครับครับ
ลุงแดงครับพาผมเดินมานะครับจะวิเคราะห์ออกมานะคุณผู้ชมฮะเนี่ยที่มาเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือออกทุกฝักเลยนะออกทุกเขาเรียกว่าทุกอะไรนะ
ตา
ทุกตาใช่ไหมฮะ
ตาครับ
ป้ามูลเนาะทุกตาเลยเนาะ
ทุกช่
ทุกตา
ทุกช่อเลย
อหนึ่งมันจะมีอยู่สี่
ช่อทุกตา
ครับ
ข้อสี่นั่นน่ะเจ้า
อ๋อเนี่ยสังเกตนะฮะคุณผู้ชมฮะดูเนี่ยนะฮะที่เขาออก
ครับ
จะมีสี่
มาเนี่ย
ก็ออกมา
ข้อห้า
จะออกมาตลอดเลยนะฮะ
ถ้าก้านมันยาวมันก็จะออกมาอยู่เรื่อยๆนะ
จะออกมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับเนี่ย
นะครับ
ถ้าก้านมันสั้นมันก็จะออกมายุดหมอีวันหน้ามันถ้ามัน
ครับ
แก่มาหน่อยมันก็จะออกเสริมตั้งนี้มาแหม
ครับ แล้วใช้พัดร้อยไปแล้วเนี่ยดอกมันร่วงไหม
ดอกหลวงครับ
ไม่ร่วงเลยไหมคือมันติด ทุกช่อเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับที่ทุกช่อครับ
นะครับคุณผู้ชมดูนะฮะนี่ฮะคือสังเกตว่าตัวนี้คือยังเก็บได้ยังฮะเก็บได้ยัง
อย่างนี้ก็เก็บได้แล้วครับ
เก็บได้แล้วนะนี่คือว่าเป็นเกรด
เก็บแล้ว
A นะเกรด
ครับครับอันนี้มันได้แต่ครับ
A ใช่ไหมครับ อ๋อนี่ยังไม่ได้นะแต่พวกนี้ได้ละ
ยังไม่ได้ครับ ครับครับได้แล้วครับ
ตัวนี้ได้ละ อ๋อเนี่ยครับนี่คือส่งออกนอกเลยนะ
ส่งออกนอกเลยครับ
อย่างนี้นะครับโอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่คือเป็นบางส่วนแค่นั้นนะฮะนะลุงแดงนะเพราะว่านี่ทุกต้นเนี่ยติดหมดเลย
ครับครับ ติดหมดเลยครับ
แล้ว ในตัวถั่วแขกของเขาเองเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติของเขาเองเนี่ยเขาชอบในอากาศหนาวอยู่แล้ว
ครับครับชอบอากาศหนาวครับ
นะครับแล้วทีนี้เอาพัสร้อยมาฉีดเนี่ยบวกกับว่าของเราเนี่ยเป็นสารอินทรีย์ธรรมชาติ
ครับ
นะฮะแล้วพอฉีดไปปุ๊บเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเลย
เจ้า
ครับ
เห็นชัดเลยว่า
เห็นชัดเลยครับ
ใช้ได้ผล
ครับได้ผลครับ
มั่นใจไหมกับตัวพัสร้อยลุงแดง
เต็ม100%ครับ
เต็ม 100% นะภาษาบ้านๆเลยนะคุณผู้ชมว่าเต็ม
ครับครับเต็มร้อย ครับ
100% ว่า
เต็ม100%เลยครับ ฟักมันจะยาวจะมีน้ำหนักขึ้น
ฝักมันยาวมันมีน้ำหนักขึ้น
ฟักมันจะสวย
ดอกมันหลวงยะ
ดอกมันไม่ร่วงใช่ไหมฮะคือฉีดตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย
ครับ ครับสีเหลืองต้นมา
เรียนถามนิดนึงฮะลุงแดง ลุงแดงเท่าที่ทำเป็นคนฉีดเองด้วยแล้วก็เก็บด้วยนะเก็บขายด้วย
เจ้า
ครับครับ
ปกติเนี่ยโดยประมาณนะคุณผู้ชมลองดูว่าโดยประมาณแล้วเนี่ยสมมุติเก็บได้ที่นี่เก็บเป็น ก็บเป็นถังหรือเก็บเป็นกิโลหรือเก็บเป็นเข่งหรือยังไงฮะ
เก็บไปขายนี่
เก็บขายเป็นกิโลอ่ะ
เป็นกิโล
เป็นกิโลใช่ไหมฮะ
เจ้า
แล้วทีนี้วิธีการเก็บนี่คือเก็บใส่เข่งหรือเก็บใส่อะไรฮะ
ครับเก็บใส่เข่งครับ
เก็บใส่เข่ง
ใส่เข่งลุงแดงเคยเอาไปชั่งไหมฮะ
ครับเคยครับ
อดีตลุงแดงเอาไปชั่งปุ๊บก่อนใช้พัดร้อยเนี่ยก่อนจะลุงแดงเอาไปชั่งเนี่ยประมาณ1เข่งเนี่ยน้ำหนักเนี่ยอยากเห็นครับว่าน้ำหนักเนี่ยกี่กิโล ลองเล่าให้เราฟัง
มันแตกต่างกันครับที่ก่อนที่มันได้จะใจพัดร้อยนะมันก็ประมาณสัก15-16
อ๋อ ครับ
โล
15 กิโล16 กิโลโดยประมาณ
ครับครับ
พอตอนนี้ใช้พัดร้อยเก็บไปแล้วกี่รุ่นฮะตอนนี้
หลายรุ่นแล้วครับ
หลายรุ่นเลยนะ
ครับ
ต่อแต่รุ่นทีนี้ช่างแล้วทีนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
มัน
กี่กิโล
มีน้ำหนักขึ้นต่อเข่งนี่กับพุ่นอ่ะ18-19นะครับ
ต่อเข่ง โอ้โห นะครับต่อเข่งนะ
ครับต่อเข่งครับ
ปกติผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่ลุงบอกมาว่า16ถ้าไป19เพิ่มมาอีกเข่งละ3กิโล
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับแล้วกี่เข่งไงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเงินนี่เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ
มัน
เพราะที่นี่ช่างขายเป็นกิโลใช่ไหมฮะไม่ได้ขายเป็นฝักเนอะ
จะขายเป็นกิโล ขายเป็นฟักครับ
เอาละครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะนี่คือจุดเด่นของพัสร้อยของเราเลยลุงแดงมั่นใจ 100% ป้ามูลก็มั่นใจ 100% กับตัว
ครับครับมั่นใจ 100%ครับ
เจ้า
พัสร้อยของเรานี่ตัวนี้เลยนะครับก็เรียกว่าใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะอันนี้
เจ้าเจ้า
ครับครับ
นะฮะคือคุณผู้ชมนะฮะท่านใดที่ปลูกถั่วแขกผมก็ว่าภาคเหนือนะคงจะมีบ้างบางส่วนแต่ว่าคงใต้คงไม่ปลูกเนาะเพราะอากาศค่อนข้างไม่ได้เหมือนอย่างนี้นะที่นี่อากาศเย็นมากครับคุณผู้ชมนะฮะประมาณสัก12-13
ภาคเหนือครับ
องศาได้นะคุณอาทิตย์ ประมาณนะน่าจะประมาณสัก13-14 องศาได้นะตอนนี้มือผมชาหมดเลยฮะเย็นหมดเลยเอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เรียกว่าเดี๋ยวผมอยากให้ ลุงแดงนะครับ
ครับครับ
บอกอะไรถึงท่านผู้ชมที่ชมลุงแดงอยู่บ้างว่า ใช้พัดร้อยแล้วมันเป็นยังไงอยากจะเล่าให้ฟังมั้ง เป็นยังไงครับคือใช้แล้วมั่นใจไหม
ครับ ครับครับครับ
มั่นใจเนาะ
ครับ
นะฮะอาจจะคุยน้อยๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าเห็นผล
ครับครับครับ
100% มั่นใจกับพัดร้อยนะประมูลนะ
ครับ
เจ้า
นะฮะเอาละคุณผู้ชมครับถ้าท่านใดนะฮะสนใจในผลิตภัณฑ์พัดร้อยยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านครับขอเป็นตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะฮะติดต่อได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างก็ได้วันนี้ลุงแดงป้ามูลนะคุณอาทิตย์ครับเวลาหมดพอดีเดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงให้คุณผู้ชมนะครับติดตามชมรายการของเราใหม่ในวันต่อถัดไปนะวันนี้เราทั้งหมด4ท่านลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะ
ครับครับครับ ครับครับ
เจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้า
สวัสดีครับ ลุงแดงครับพัดร้อยเป็นไงครับพัดร้อยสุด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 ยอดพัดร้อยสุดยอด
พัดร้อยสุด สุด พัดร้อยสุด
โปรดจดชื่อไว้ในฝัน สารสกัดต้องพลัดร้อยต้องพลัดร้อย
ติดตามรับชมรายการโทรแหลกแจกจริง ได้ในเวลา 20 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันทางช่อง TVD